มาแอ่วลำปางแล้วบ่มาร้านนี้พลาดขนาดเนอะคาเฟ่ Vibes ดี มุมถ่ายรูปนักครัวกินอลังการ ร้านกว้างขวางขนาดครับบ่เดี๋ยวนี้มีมุมใหม่ให้ถ่ายรูปแล้วเนอะ Tomorrow Cafe and Bistro Lampang อยู่ใกล้กับห้าแยกหอนาฬิกานะครับพิกัดในตอกตอกจิ้มมุดสีเขียวน้อยๆมุมล่างซ้ายคลิปในริ้วพอตีคอมเมนต์แรกเลยครับผมปักหมุดให้ละตัวมาเลยครับ เป็นคาเฟ่ที่ครัวกินหลายขนาด พอแต่ละจานลูกครับ ปัดโทอลังการงานสร้างน่ากินทั้งนั้นเลย จานนี้ก็จะเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือนะครับ ปูนิ่มทอดยีงาม สเต็ก pork chop นะครับ สเต็กตินหนาตินใหญ่ขนาด น้ำซอสกลมกลมๆเสิร์ฟมากับสลัด จานนี้ตำส้มทอด กุ้งกรอบตัวใหญ่ๆจะอี้เลย น้ำตำส้มกะเด็ดขนาด และกะจานนี้ครับน้ำยาปูบ่แม่นกาจือเนอะพอเนื้อปูลูกครับเปิ้นฮือมาแต่แต่รสชาติเข้มข้นเหมาะครับ ของคาวไปแล้วนะครับกะมาของหวานกันต่อ จานนี้ฮันนี่โทษเสิร์ฟมาใหญ่ๆปังๆจะอี้เลยบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเติมความหวานกินแล้วสดชื่นขนาดครับ บรรยากาศในร้านตกแต่งงาม Vibes ดีขนาด ตึง indoor outdoor มีให้เลือกนั่งถ่ายรูปหลายมุมเลยครับ จุดนี้ร้านเปิ่นกับเปิดใหม่นะครับ สามารถมานั่งกินข้าวถ่ายรูปกันได้ และถ้าอยากเป็นส่วนตัวน้อยหนึ่งนะครับก็มีห้อง วี ไอ พี ให้บริการเนอะ Tomorrow Cafe and Bistro Lampang เปิดกวนนะครับตั้งแต่เจ้ายันแลงเลยแปดโมงถึงสองทุ่มตัวปาไปแอ่วมันเนอะมาลำปางกับเปื่อนกับครอบครัวแนะนำเลยครับ